ສະບາຍດີທຸກຄົນ ໄປ ເຮົາຊິພາໄປເກັບຜັກເນາະ ເກັບໝາກມະລະ ໝາກມະລະເຮົາງາມງາມ ເປັນບັກຫຼາຍໆ ໄປຍ່າງໄປນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ຢາກຍ່າງຢູ່ແດດ ມາຍ່າງຢູ່ຮົ່ມ ໂອເຄ ດຽວດອກໄມ້ເຮົາກໍກຳລັງງາມ ເຂົ້າຮົ່ມກັນ ໝາກມະລະເຮົາງາມງາມ ເບິ່ງເດີ້ ຊິພາໄປເບິ່ງໝາກມະລະ ເຫັນບໍ່ຜັກເຮົານະພີ່ນ້ອງ ຜັກເຮົາເປັນ ເກັບໄປກິນແດ່ບັກຫຼາຍໆແລ້ວເດ້ນີ້ ຂຶ້ນມາບໍ່ກິນນຳບໍ່ໄຫວ ໝາກເລັ່ນກໍກຳລັງເປັນ ເບິ່ງເດີ້ ຊິຊູມເບິ່ງໝາກເລັ່ນໃຫ້ເບິ່ງ ເຫັນບໍ່ ໝາກເລັ່ນ ໂອເຄ ซินาลี ອັນນີ້ເປັນຜັກອັນແພວນະ ທີ່ເປັນນ້ອຍໜຶ່ງ ຕົ້ນໝາກເຜັດ ຜັກຫົມນີ້ກໍກິນຕະຫຼອດ ປົ່ງມາໃໝ່ຕະຫຼອດ ຕົ້ນດຽວນີ້ກໍເອົາໄປກິນກັບຫຍັງກໍມຶງສະຫຼັດນີ້ກໍເລີ່ມແກ່ລະ ກິນນຳບໍ່ທັນ ເອົາໄປຍຳ ເອົາໄປພັນ ເມື່ອວານນີ້ກໍກິນພັນ ເມື່ອວານນີ້ ບໍ່ ອັນນີ້ມັນຜັກອັນນັ້ນ ຜັກຫຍັງກໍ ຜັກໂຫລະພາເນາະ ຜັກຫວຽດ ຜັກແມງແຄງ ອັນນັ້ນກໍໝາກເລັ່ນ ດຽວຊິໄປຊູມເບິ່ງໝາກມະລາໃຫ້ເບິ່ງເດີ້ ໝາກມະລາເຮົາເປັນຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ ໝາກມະລາເນາະ ຊິຢູ່ຂ້າງໃນພີ້ ເຂົ້າມາຂ້າງນີ້ ໝຸ່ນ ໝຸ່ນປ່ານຳຂ້ອຍຈຸເຈົ້າເອີຍ ເດ້ ໝາກມະລາເຮົາ ຕົວນີ້ຍັງນ້ອຍຢູ່ ບໍ່ເອົາມັນ ເອົາຕົວໃຫຍ່ ຕົວໃຫຍ່ຢູ່ໃສ ແຕ່ຕົວນ້ອຍຕົວນີ້ກໍ ຕົວນີ້ກໍກຳລັງ ເຫັນບໍ່ ກຳລັງເປັນບັກຫຼາຍໆ ເບິ່ງເດີ້ ໂອ້ ຢູ່ໃນນີ້ ນີ້ນີ້ຈຸເຈົ້າເຫັນບໍ່ ນີ້ເດັດ ໂອ້ຍ ນີ້ໄດ້ລະໜ່ວຍໜຶ່ງ ຊິເຮັດໄປເນາະບັດນີ້ເນາະ ນີ້ປ່ອຍມັນໃຫຍ່ກ່ອນເນາະ ເບິ່ງເດີ້ ເອົາໜ່ວຍໃດອີກ ຂ້ອຍເห็ນຢູ່ໃສວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ ເບິ່ງເດີ້ ໂອ້ ຢູ່ຟາກນີ້ ມັນເອົາບໍ່ໄດ້ ມັນມີຕາໜ່າງ ຕ້ອງໄປເອົາເບື້ອງນັ້ນ ນີ້ນີ້ຕົວນີ້ເອົາໄດ້ຢູ່ ເອົາ ຢູ່ຟາກນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວເດີ້ ດຽວເດີ້ ພາເຈົ້າໝຸ່ນປ່າຈັກບາດ ນີ້ໜ່ວຍໜຶ່ງຢູ່ນີ້ ສອງໜ່ວຍ ມີໃສ່ອີກວະ ສອງໜ່ວຍແລ້ວ ເອົາໜ່ວຍ ໂອ້ຍ ໜ່ວຍນີ້ບັກໃຫຍ່ ຂ້ອຍບໍ່ເຫັນເຈົ້າເບິ່ງເດ້ນີ້ ສາມໜ່ວຍ ສາມໜ່ວຍນີ້ກໍກິນບໍ່ໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນບໍ່ ໂອ້ຍ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ເອົາໄປເດັດກິນນີ້ ສາມໜ່ວຍ ສາມໜ່ວຍກໍພໍແລ້ວບໍ່ເຮີ ດຽວເດີ້ ฮ้อน แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ยเด้เอาไปแดดกินนี่เบิ่งได้ไปเบิ่งอีกเนาะไปเบิ่งอีกฟากนึงแต่ว่ามัน เห็นบ่จุเจ้าอุ้ยบักหลายๆหน่อยบักใหญ่ๆเห็นบ่เอาอีกอยู่ว่ะข้อยสิข้อยสิเข้าไปในนี่เลยบ่จุเจ้า เข้าไปในนี่เลยบ่เพราะว่ามันเป็นอันนั้นน่ะเดี๋ยวเป็นตาเก็บแล้วบ่นี่พวกเจ้าโอ้ยมันเป็นตาเก็บแล้วมันหน่วยบักใหญ่เห็นบ่เป็นตาเก็บแล้วโอ้ยเอาวางมันก่อนแล้วอีกหน่วยนึงข้อยเห็นอยู่ไสกี้นี่เห็นบ่จุเจ้าเห็นบ่นี่หน่วยนี้ก็ใหญ่ละหน่วยนี้ก็ใหญ่คือกันแต่ว่าข้อยเห็นหมากมาระชนิดหนึ่งอะนะมันอยู่ไสวะเห็นบ่พี่น้องโอ้หน่วยนี้อันนี้ชนิดหนึ่งอีกเห็นบ่ข้อยเห็นอยู่ไสวะเห็นบ่หน่วยนี้ก็ใหญ่แล้วแต่ว่าข้อยสิบ่เก็บเทื่อปลามันใหญ่เติมเอาเด็ดสี่หน่วยละกินหมดแล้วนี่น่ะพอแล้วบ่จุเจ้าหึสี่หน่วยละอ้ายสะอ่อนเด้เนาะเห็นบ่โอ้ยผมก็บ่ผมสอนผักข้อยไปเบิ่งหนานนั่นเนาะบัดนี้เนาะเฮ้ย่างไปเบิ่งหนานนั่นบัดนี้อันนั้นล่อตัวนั้นก็สิกับถงตัวนี้มันถงขี้แบ้สิใส่มื้อแลงก็สิบ่ได้เมียนเห็นบ่อันนี้มันหมักเล่นบักเขือเครือกำลังเป็นผักบุ้งนี่ก็ไปคั่วกินหลายเทื่อแล้วเด้นี่น่ะคั่วกินตำบักหุ่งเห็นบ่อันนี้มันผักนอกกับผักผักอ่าขาวทองแต่หมักถั่วพูนี่บ่งามเว้ยจุเจ้าหรือว่ามันหาบ่ใหญ่ว่ะต้องใช้เวลาว่ะถั่วข้อยก็เป็นแล้วเด้อเป็นหลายแล้วเด้อถั่วเห็นบ่เห็นบ่หมักถั่วนี่เห็นบ่เป็นหลายเติบแล้วหมักถั่วเริ่มเป็นละแหน่หมักเล่นเฮาอันนี้ก็ได้ฟากนี่อันนี้อันนี้มะเขือเครือแต่มันหนักหน่วยบักใหญ่ตัวนี้หมักเล่นเห็นบ่จุเจ้ามาต้นขิงข้อยอันนี้หมักแข้งขมอันนี้น่ะแข้งอุ้ยฮ้อนมันมีแดดก่อน ตำปลาแซลมอนกินนะพี่น้องเนาะ มาเก็บมากัน มาละ กินกับตำปลาแซลมอน บ่แม่นหยังได้หนีลี่แดดแดดฮ้อนแฮง แดดฮ้อนแฮง เอาออกมาบัดนี้นะ สอนผักเฮาจุเจ้าเอ้ยเบิ่ง มาละมากินซอยเด้อพี่น้อง มามาลาเป็นแทบเป็นว่า ไปไปตำปลาแซลมอนกินเฮาบัดนี้ กินตำปลาแซลมอนกับหมักมาละ สี่หน่วยนี่ กินให้มันเบิดหน่วยหนึ่งก็เหลือเฟือแล้วแม่นบ่จุเจ้า ไปไปตำเนาะบัดนี้เนาะ เบิ่งดอกอันนี้ข่อยเด้อจุเจ้าเด้อ เบิ่งสิปิ้นให้เบิ่งดอกอันนี้ก็กำลัง นี่ดอกนี่ก็จะเป็นดอกแล้วเห็นบ่ ดอกไม้นี่เป็นดอกแล้ว เห็นบ่ นางฟ้าปีกหักเคยเล่าให้ฟังมาเลย เบิ่งต้นไผ่ข่อยต้นหน่อไม้ข่อย กำลังงาม เห็นบ่ โอเคเข้าไปในห้อง ไปเข้าไปในแล้วฮ้อน โอ้ ได้แนวกินละ ได้แนวกินกับอัน โอ้ หายตัวกัน ได้แนวกินกับตำปลาแซลมอน โอ้ฮ้อนแฮงฮ้อนแฮง ฮ้อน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  มาแล้วมาแล้ว มากินตำปลาแซลมอนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ